ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เห็นไหมน่ากินไหม
นี่น่ากินทุกอย่างเลยน่ากินมากคุณแม่
ชอบอะไรชอบอะไร กล้วย
ทุกอย่างเลยคุณแม่
เห็นมองเล็งกล้วยอยู่
กล้วยกล้วยกล้วยมันดูไม่ไม่ไม่เละดีชอบ
ใช่ นี่คุณแม่ออเดอร์มาจากหนองคายเลยนะจ๊ะ
ไปหนองคาย
ไปเจอเจ้านี้มาคุณพระอร่อยมาก
ทำไมอ่ะ
เอาขอต้อนรับพี่เอและพี่กุ้งค่ะจากร้านขนมหวานบ้านคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ตั๊กพี่ตั๊กชอบอะไร
หนูอยากกินทุกอย่างเลยแต่ว่าหนูขอเริ่มด้วยบัวลอยไข่หวานแล้วก็ไอศครีมได้ไหมจ๊ะ
มีไอศครีมด้วยเหรอ
พี่กุ้งตักให้แล้วพี่ตั๊กพี่กุ้งตักให้แล้ว
ค่ะกะทิ
ตักให้แล้ว
ตายแล้วน่ารับประทานมากเลยกล้วย
พี่ฮายอยากกินอะไร
เนี่ยอยากกินกล้วยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปเอาจานมาใส่
อันนี้กล้วยอยากกินกล้วยอ่ะ
อืมอืมไอ้คุณผู้ชม เดี๋ยวอย่าเพิ่งกิน เราลืมคุณผู้ชมคุณผู้ชมลืมสนิทใจเลย เราสวัสดีคุณผู้ชมพร้อมกันสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะนี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน
ตายตายลืมจริงเลย อ่ะกินได้กินได้
คุณผู้ชมพวกเราสมควรตาย
ไม่เห็นของอย่างนี้ก็น่าลืมมาค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าว่ากันนะ
เพลิดเพลินมากเพลิดเพลิน
ใช่ เรามาดูเมนูไหมคะพี่กุ้งจ๋าเมนูมีอะไรบ้าง
โอ้ที่ร้านเยอะมากค่ะ ที่ร้านก็จะมีทับทิมกรอบนะคะ
ค่ะทับทิมกรอบพี่ไฮดู
สีสวยมาก
และ
แล้วก็มีสลิม
สลิม
ที่เห็นนี่
รวมมิตร
รวมมิตรรวมมิตรที่ร้านนี่จะสิบสิบสามอย่างนะคะ
ทับทิมกรอบ
ใส่ในหนึ่งถ้วย
รวมมิตร
แล้วก็อันนี้เต้าถึง
เต้าถึงนี่แหละคะ
อันนี้เป็นของเชื่อมเมนูของเชื่อม
ของเชื่อม
สหาย
โอ้พี่ไฮ
ค่ะ
นี่คือของเชื่อมห้าสหาย
คุณแม่อูแบบ
เพราะว่าของเชื่อมที่ร้านนี่คือทำเองหมด
พี่เอ๋ต้องถามนิดนึงนะพี่เอ๋ก่อนทำขนมหวานเนี่ยทำอาชีพอะไรมาก่อน
หลายอาชีพเลยครับเป็นพนักงานบริษัท
แล้วก็
แล้วก็ขายรองเท้า
ขายรองเท้า
ขายเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ช่างภาพ
ช่างภาพด้วย
แสดงว่าธุรกิจที่ทำมาก่อนหน้านี้รวยและประสบความสำเร็จไปหมดแล้วแล้วอยากจะทำเพิ่ม
ตอบนี่เดี๋ยวใครก็ได้ช่วยตีพิธีกรให้หน่อยได้ไหมนี่บทจะกินนะไปเคลียร์แขกให้หลบก่อน
นายเขากำลังตอบกูอยู่เนี่ย
ต่อพี่ต่อก็คือไอ้ที่ทำมันทั้งหมดคือไม่ได้ทำแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ทำยกเว้นเหลืองานถ่ายภาพครับ
ถ่ายภาพยังทำอยู่
ครับยังทำอยู่
ไอ้ที่ขายรองเท้าขายเสื้อผ้าที่ไม่ไม่ขายไม่ทำต่อเพราะอะไรครับพี่
เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของคู่แข่งด้วยครับสินค้าจากจีนเข้ามาเยอะสมัยก่อนคือเราขายเนี่ยเราขายสินค้าที่ผลิตของไทยไทยผลิตไทยแล้วเราก็ส่งข้ามไปฝั่งลาว
ฝั่งลาว
ใช่ครับ
แล้ว
ปัจจุบันนี่คือของจีนเนี่ยจะไหลทะลักมาจากทางลาว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวใจคอจะกินอย่างนี้เลย คุณจะกินเป็นดุ้นอย่างนี้เลยเหรอคุณคุณก็บีซะหน่อยแม่อันนี้กินออกรายการไม่ได้กินเหมือนที่บ้าน พี่จ๊ะแต่ว่าพี่เป็นช่างภาพด้วยแต่ว่าในตอนเนี้ยใครก็มีมือถือนะมันก็มันไม่กระทบเหรอพี่
กระทบกระทบกระทบเยอะเลยครับ
จริงๆด้วยเนาะ
แล้วทำไมถึงกลับหนองคายไอ้กลับมาหนองคายอ่ะไม่อยู่กรุงเทพอ่ะงานก็เงินดีอ่ะตอนแรก
ก็เป็นเรื่องของแบบว่า ครอบครัวผู้ใหญ่พ่อแม่เราอยู่แม่เราอยู่ที่ที่หนองคายฮะแล้วก็แก่แล้ว แล้วก็ถึงถึงระยะหนึ่งที่เราเริ่มรู้สึกอิ่มกับกรุงเทพอะครับผมเป็นคนหนองคายแต่แฟนผมเป็นคนกรุงเทพ
ยอมได้ไงอะทำไมมาด้วย
รักเขารักเขา
พี่เกดค่ะแล้วทำไมแล้วไปมายังไงถึงได้มาขายขนมแล้วมีสูตรกับตัวเองเหรอพี่
นี่เลยต้องถามอะไร
ก็จริงๆคือสนิทกับแม่แม่สามีก็คือที่อีสานเขาจะเรียกแม่ย่าเนาะ
เอาแม่ย่า
แม่ย่าแม่ย่าก็จะสนิทกับแม่ย่าแม่ย่าจะเป็นคนชอบทำทำอาหารทำขนมเขาจะมีฝีมือทางด้านทำทุกอย่างอยากทานอะไรเขาทำได้หมดทีนี้ ช่วงจังหวะที่เขา อาชีพช่างภาพเขาเริ่มเบาลงเด็กๆไปโรงเรียนแล้วเราก็เริ่มมีเวลาว่างพอเริ่มมีเวลาว่างปุ๊บแม่ย่าก็ชวนกันสองคนแม่ลูกทำขนมขายกันไหม เพราะว่าพื้นฐานหน้าบ้านเขาเขาเป็นคนค้าขายอยู่แล้ว อ่าก็มา
ขายหน้าหน้าบ้านเลยนะ
หน้าบ้าน
ตรงตรงริมฟุตบาทเลย
ริมฟุตบาทเลยค่ะ
เห็นบอกว่าลูกค้านอกจากคนไทยแล้วมีฝรั่งด้วยมีชาวสปปลาวด้วยติดกันตรึมเลยเหรอ
ใช่ครับผมผลตอบรับดีเกินคาดครับ
ตอนแรกทำกี่อย่างคะพี่กุ้งจ๋า
อุ้ยตอนแรกๆทำประมาณ สามสี่ อย่างเป็นตอนแรกทำเป็นประมาณบวชก่อนบวชฟักทองกล้วยบวชชีข้าวเหนียวเปียกลำไยทำเป็นหม้อๆก่อนเสร็จแล้วปุ๊บลูกค้าเริ่มเยอะขึ้นเราก็ต้องเริ่มคิดเมนูเพื่อมาสนอง
หลากหลายแล้ว
ลูกค้าเราก็เริ่มมาทำรวมมิตรแล้วเพราะว่ารวมมิตรเนี่ยแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่มีสูตรกะทิเป็นกะทิสด คือกะทิของเราเนี่ยต้องแช่น้ำแข็ง เย็นตลอดเวลาคือต้องรักษาอุณหภูมิความเย็นใช่กะทิแท้ๆใช่ค่ะ
ก็คือความพิเศษของเรา
อยู่ที่กะทิแน่ๆ
มีมากกว่าคนอื่นก็คือกะทิ
ใช่ค่ะ
หรือว่าหรือว่าเราทำกับของเราเองของยังเชื่อมเราก็เชื่อมเอง
เชื่อมเองทุกอย่างเชื่อมเองทุกอย่างจริงของเชื่อมมีเยอะกว่านี้อีกนะคะค่ะแต่ว่านี่เอามาแค่บางส่วนเชื่อมเองทุกอย่าง
คุณผู้ชมแวะไปถ้าได้แวะไปคุณผู้ชมอยากให้ลองไปหาพี่เอ๋กับพี่กุ้งที่บ้านคุณกุ้งขนมหวานคุณผู้ชมจะเห็นมากกว่านี้อีกเยอะเลย
ใช่
ใช่
คือขนมาไม่ไหวไกลอ่ะเราก็เข้าใจเนอะสงสารพี่กุ้งกับพี่เอ๋มากๆเลยทีนี้พี่กุ้งจ๋ามาทำขนมเนี่ยคือพื้นฐานเราชอบอยู่ด้วยไหมพี่กุ้งชอบอยู่ด้วยไหม
จริงๆเป็นคนชอบทานมากกว่าแรกๆคือเป็นคนชอบทานมากกว่าแม่ทำเราก็ชิมพอนี้พอเขาทำปุ๊บเราก็ช่วยเขาทำพอช่วยเขาทำมันเหมือนเป็นการเรียนรู้พอเรียนรู้ซึมซับไปเรื่อยๆช่วยเขาไปเรื่อยๆมันก็เลยกลายมาเป็นเรา
ค่ะ
ขนมหวานเนี่ยแบบใจหลักหัวใจสำคัญเลยคือกะทิสดๆกะทิแท้ๆนะหายากมาก
แล้วพี่เอทำอะไรอ่ะดูพี่กุ้งน่าจะทำ
พี่เอทำอะไร พี่เอพี่เอทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ช่วงแรกๆเขา ไม่ไม่อยากให้ทำด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่อยากให้ทำด้วย
เป็นห่วงครับ
เพราะว่ามันเหนื่อย
มันเริ่มหมั่นไส้แล้วล่ะ
นี่นี่ไม่ใช่แค่หมั่นไส้แค่เขานะลูกยังหมั่นไส้เลย ลูกลูกหัวเราะ
มันจะหวานเกินขนมไปแล้วนะ
พี่ เอ๋พี่เอ๋ขาหนูถามนิดนึงไอ้บัวลอยกินกับไอศครีมเนี่ยไปได้ไอเดียมาจากไหนอะ
มันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับแล้วเราคิดว่าเอ๊ะหน้าร้อนเนี่ย เราเห็นคนที่เขาขายไอติมมะพร้าวเนี่ยมันก็เป็นไอเดียที่ดีที่จะมาพลิกแพลงใส่กับของเราเนี่ยฮะแต่พอมันเป็นบัวลอย มันเหมือนกับเราไปประกบคู่กับบิงซูกับพวกชาไข่มุกอะฮะเราว่าเอ๊ะมันน่าจะลองลองทานด้วยกันได้นะแล้วมันเย็นด้วย
งั้นลองลองลองทำโชว์ให้หน่อย
ได้เลยครับ
ขอชิมสักถ้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
เนี่ยเขาจะไม่
เขากำลังจะทำอยู่นี่ไง
กลัวคนอื่นจะแย่งจะมากินตักกันเขาเขายังเอาไปกินเลยคุณแม่
คุณผู้ชมเอ้ยมันไม่มีใครยอมใครเลยในรายการนี้รายการอื่นเขาแข่งกันสวยค่ะแต่รายการเขาแข่งกันกินค่ะ
ของหวานอร่อยยั่วน้ำลายแบบนี้เจ๊เจ๊ถึงกับแย่งกันสั่งเลยทีเดียวคุณขาพักให้พี่กุ้งตักให้ทุกคนได้หม่ำก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องแย่งกันโอ้ยพักแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสแวะไปนะคนเข้าคิวยาวเลย
ขยายไหมเราขยายร้านไหมคิดจะขยายไหม
จริงๆแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเราทำเต็มที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะครับเราอยากให้ลูกค้าทุกคนที่มา ได้กินของอร่อยที่แบบจากมือเราเจอเราอย่างเงี้ยครับ
ใช่
พี่เอ๋พี่กุ้งตอนที่ทั้ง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 สองท่านน่ะใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
แล้วพอคิดจะเปิดอะไรกันที่ที่ที่บ้านเกิดอย่างเงี้ย
ครับ
คิดว่าอุ๊ยไปเปิดต่างจังหวัดเอ๊ะมันจะเสี่ยงไหมว่า
แล้วนี่เราต้องใส่อะไรเพิ่มไหม
ทานได้เลยค่ะพี่ฮายถ้าชอบกะทิก็
หายกูถามเขาอยู่เนี่ย มันก็จะตีแล้วกำลังถามอยู่กำลังตอบมันก็มาให้เขาหลบจะหยิบของ
จังหวะมันได้
ตอนพี่เอพี่กุ้งอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วจะมาเปิดกิจการอยู่ที่บ้านเกิดตัวเองหนองคายเงี้ย
ครับ
คิดว่าเสี่ยงไหม
เสี่ยงมากครับ
เนาะแต่ก็มาเหรอพี่เหรอ
ก็ต้องไปครับ
มันเป็นบ้านเกิดเขาไงคะเป็นบ้านเกิดเขาวันหนึ่งเขาก็ต้องกลับไป
เอออย่างนั้น
จริงๆ
ถ้ากลับไป
ถ้าคิดว่าเสี่ยงไหมต้องถามคุณกุ้ง
ใช่
พี่กุ้งเออต้องถามพี่กุ้งมากกว่า
มาตอนนั้นก็ยังไม่มีอะไรเสี่ยงเราอะเสี่ยงมาก
พี่กุ้งค่ะพอถึงณวันนี้นานแค่ไหนละที่เราขาย
อันนี้น่าจะเข้าสู่ปีที่หกแล้วเนาะ
ครับ
ปีที่หกแล้ว
แต่สูตรเนี่ยของแม่เนี่ยแม่เนี่ยขายมาประมาณ สามสี่สิบ ปีแล้วครับแล้วแม่ก็แก่แล้วใช่
ค่ะเรามาปรับ
อร่อยมาก
เราไปมั่ง
อร่อยมาก
เนี่ยกูถามหน่อยตอนกูไม่พูดเลยทำไมไม่ไม่พูด
วันนี้หนูจังหวะนรกมากเลย
เม็ดบัวลอยเป็นไงคะ
อร่อย
บัวลอยแป้งเหนียวหนุบ
เพราะว่าบัวลอยของเรามันไม่ใช่แป้งอย่างเดียวเราใส่วัตถุดิบพวกนี้ด้วย
มีอะไรบ้างพี่กุ้ง
มีฟักทองมีมันม่วงมันแครอทมันไข่เผือกแล้วก็สีฟ้านี่ก็จะเป็นน้ำอัญชัน
อัญชันเราบีบเอง
บีบเอง
บีบเองคั้นเองใช่
ตากเองเลยเก็บมาดอกสดๆแล้วตากเอง
พี่เอ๋พี่กุ้ง
ครับ
ทำอาชีพมาก็หลายอาชีพคิดว่าไอ้ขนมหวานเนี่ยมันจะเป็นอาชีพสุดท้ายที่เลี้ยงครอบครัวเราได้อย่างยาวนานไหม
อยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนั้น
แต่หนูมองว่าได้เลยนะ
ถ้าถ้างั้นณตอนนี้ถ่ายภาพกับขายขนมเงินมาจากทางไหนนี่
ขายขนมครับ
นี่พี่เอบอกสตังค์มาถ้าเป็นเส้นทางนะถ้าเป็นเส้นทางตอนนี้สตังค์ก็มาจากขายขนมเยอะ
ครับ
ตอนนี้ก็คือแบบเต็มที่เลยมาช่วยแบบเต็มที่เลยแต่ก่อนนี่คือจะแบบว่าว่างก็มา
ครับ
แล้วก็ไม่ว่างก็ไปทำถ่ายภาพตอนนี้คือมาเต็มตัวเลย
ครับ
ถ่ายภาพยังทำอยู่
ยังทำอยู่
ยังทำ
ยังทำอยู่
พี่เอ๋กับพี่กุ้งมีมีโครงการจะขายแฟรนไชส์ไหมฮะ
ก็จริงๆเคยคิดไว้
มีไหม
มีคนขอ
มี
มีคน
มี
คน
มาขอตลอดเลย
คนไทยหรือว่าคนฝั่ง
ใช่ครับ
พี่น้อง
ก็มีทั้ง
มีทั้ง
ต่างชาติแล้ว
สปปลาวด้วยคนไทยก็เราก็มี
พี่กุ้งกับกับพี่เอกก็ต้องคิดดีๆนะแฟรนไชส์อ่ะมันต้อง
ใช่นี่แหละนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละที่เราติดตรงนี้แหละเรื่องคุณภาพเรื่อง
มันถึงยาก
ถึงเวลานั้นเราอาจจะไม่มีความสุขก็ได้นะ
ถูกพี่อันนี้ที่พูดถูกเลยครับ
จริงขายแล้วมีเงินเข้าบ้านทุกวันแล้วก็มีความสุขด้วยก็ดีเลยนะ
ไม่เราเวลาเราขายเนี่ยนะฮะพี่เวลาเราทำเราขายเนี่ยแล้วเวลาลูกค้ามามาทานเนี่ยแล้วเหมือนพี่ที่พูดเนี่ยอร่อยมากเนี่ยนั่นคือเนี่ยความสุข
ความสุขภูมิใจแบบมีกำลังใจทำ
ถ้ายังไม่พร้อมอย่าเพิ่งทำคนที่ทำแฟรนไชส์ประสบความสำเร็จอันนั้นเขาพร้อมแต่ถ้าเรายังมีความสุขกับรอยยิ้มของคนกินของเรา เงินมันไม่ได้มากมายมหาศาลแต่มันแค่หล่อเลี้ยงครอบครัวเราพอไปได้ถือว่าอันนั้นเนี่ยมีความสุขเมื่อมีโอกาสค่อยกระเถิบไปพี่กุ้ง
ค่อยๆเป็นค่อยไป
ถ้างั้นฝากร้านเลยสิคะฝากร้านเลยสิคะก่อนที่พวกเขาจะชิมของพี่หมดร้าน
ไอติมบัวลอยอร่อยมาก
ให้พูดถึงที่ชิมก่อนได้ไหม
เชิญเชิญเชิญ
แต่มีความรู้สึกว่าอิจฉาคนที่อยู่จังหวัดหนองคายหรือคนที่อยู่ใกล้เคียงจริงๆนะเพราะว่าตัวตักเองอ่ะเป็นคนที่บ้าขนมพวกนี้มากๆและมันหาที่แบบอร่อยยากนี่พอพี่กุ้งพี่เอ๋บอกว่าใช้กะทิที่เป็นกะทิสดคุณแม่ในยุคนี้หายากมากที่จะใช้กะทิสดอะไรเงี้ยพอเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วตักมีความสู้ความสุขเห็นไหมเหมือนพี่สองคนได้ทำบุญเพราะว่าพี่ทำให้คนที่เขามากินเขามีความสุข
หนูอยากบอกว่าพี่เอ๋พี่กุ้งหนูเป็นคนไม่ชอบกินขนมหวานเลยหนูไม่พูดมากดูเอาแล้วกัน
คุณผู้ชมชูไหมความอร่อยของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
พวกเราคนค้าคนขายคนทำของกินรู้ความอร่อยของคนนี้อาจจะบอกอันนี้อร่อยมากแต่อีกคนหนึ่งอาจจะบอกอืมก็งั้นงั้นแต่หนูแหม่มกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าร้านนี้ทุกอย่างอร่อยเพราะทำจากหัวใจ
ร้านอยู่ที่ไหนฝากร้านอีกทีก็พี่เอ๋พี่กุ้ง
เอ้ยวันนี้เป็นไปไรวะ
นรกมากวันนี้
เสียงก็เบา
เจ๊ก็เหมือนกันเลยวันนี้
ร้านเราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับเปิดขายตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงสามทุ่มครึ่งทุกวันหยุดวันที่หนึ่งกับสิบหก ของเดือนครับ
แต่ทำไมหยุดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
แม่ย่าแม่ย่าไม่อยู่ ที่สำคัญคือแม่ย่าคือมือวางอันดับหนึ่ง
ไปขูด
ไปลุ้นไปไม่มันเลยแล้วหนึ่งหนึ่งกับสิบหกกำลังลุ้นกำลังรอ
ลุ้นลุ้นอยากให้พี่เอ๋กับคุณกุ้งฝากคนที่กำลังอยากไปเริ่มต้นที่บ้านเกิดของตัวเองหน่อยเพราะมีหลายๆคนที่แบบมาปักหลักอยู่ในเมืองหลวงในกรุงเทพแล้วก็เริ่มต้นตั้งตั้งต้นชีวิตไม่ได้แต่อยากจะกลับไปเริ่มต้นที่บ้านตัวเองต้องทำยังไงก่อนต้องเริ่มจากอะไร
สำหรับผมนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องรู้ว่าเราชอบอะไรเรารักอะไรกับมัน พอเรารักมันอ่ะเราใส่ใจกับมันให้มันเต็มที่เลยครับ
อะไรที่ไม่ไกลตัวใช่ไหม
ใช่ครับไม่ไกลตัว
แวะไปคุณผู้ชมค่ะอย่างน้อยแวะไปให้กำลังใจกันวันนี้ขอบคุณพี่เอขอบคุณพี่กุ้งแล้วก็ขอบคุณลูกสาวที่ขนข้าวขนของโดยการขับรถจากหนองคายมาถึงที่นี่ฝากไปด้วยคุณผู้ชมค่ะร้านบ้านขนมหวานคุณกุ้งขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อร่อยมากๆอุ้ยถ้าเกิดอยู่นู่นนะหนูจะไปทุกวัน
ทุกวันฉันว่าแล้วเชียวฉันว่าแล้วเชียวคุณผู้ชมช่วงหน้ามีอะไรมีอะไร
มีคนบางคนครับ มีคนบางคนเขาเอาสิ่งดีๆมาฝาก
และเป็นแขกรับเชิญที่ยิ่งใหญ่อลังการคุณผู้ชม
เขาไม่ ไปไหนง่ายๆ
ใช่ไม่ได้
ได้ข่าวว่ายิ่งอยู่ยิ่งใหญ่
ช่วงหน้าคุณผู้ชมสักครู่เดียวค่ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ขนมหวานกันไปแล้วคุณผู้ชมค่ะเราบอกว่าในช่วงนี้มีเรื่องราวที่ดีจากแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ไม่เหมือนใครขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ คุณอาภาพรนครสวรรค์
เปิดตัวยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่
เปิดตัวจนไม่กล้าจะออกเลย โอ้ยตายแล้ว
ไปงานคอนเสิร์ตยังไม่เปิดตัวยิ่งใหญ่ทำอย่างนี้เลย
นี่เดี๋ยวก่อนเนี่ยคอนเสิร์ตมีทุกคืนไหม
ทุกคืนค่ะคอนเสิร์ตดีเหลือเกินไม่ได้บ่นนะคะชอบ
หนูรับงานไม่มีว่างเว้นเลยหนูบริหารเวลายังไงอะ
จริงๆแล้วการบริหารเวลาเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเราเราจัดเวลาเองเนี่ยมันจะไม่ยากแบ่งเวลา
ทำคิวเองไหม
ทำคิวเอง
พี่สุก็ทำคิวเอง
ทำคิวเองไม่งั้นเดี๋ยวหลุด
ทำคิวเอง
รุ่นนี้ผู้จัดการไม่ต้องแล้วจัดแจงตัวเองกัน
ไม่ต้องหรือเขาไม่คบเรา
เขาไม่มีใครคบไม่เอาด้วย
ดูแลตัวเองยังไง
ก็ดูแลตัวเองเพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายกินอาหารให้ครบห้าหมู่อยู่แล้วแล้วก็หนูโชคดีที่ไปเจอไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยในที่นี้คุณยิ่งยงที่เขาคิดว่าเป็นผัวดิฉันน่ะนะคะเป็นพี่ชายที่น่ารักมากเขามีอะไรดีๆเนี่ยเขาก็จะบอก
ตกลงไม่ใช่ใช่ไหมที่ทุกคนเข้าใจผิดไปเอง
ไม่ใช่ค่ะเขารอดตัวไปแล้วก็มีลูกมีเมียแต่กูค้างเตยแต่กูค้างเตยอยู่นะเตี้ย ค่ะก็แกก็จะมีอะไรดีๆก็จะมาบอกน้องสาวบอกเฮ้ยไฮ มึงอายุเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเอง
ก็เห็นว่าหนูเองก็เคยมีปัญหาสุขภาพด้วยอยู่
ใช่ใช่บางทีแบบว่าถ้าทำงานเยอะๆติดต่อกันหลายๆวันอย่างเงี้ย
แต่ถ้าไม่เคยเห็นไฮเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ไม่ไม่
ไม่เคยที่จะแบบมากองถ่ายแล้วแบบว่า
เออเออเออ
ไม่มีอ่ะไม่เหมือนคนบางคน
ก็ก็เราก็จะได้อาหารเสริมที่ดีๆที่พี่ชายมอบให้เนี่ยเนี่ยอย่างอย่าง
สำหรับสุขภาพ
ตัวนี้เลยค่ะคุณแม่ค่ะถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีพอได้ทานตัวนี้ไปนะคุณแม่มีความรู้สึกพอตื่นพร้อมทำงานปิ๊งเอ้ยเราลุยได้เลย
มันสดชื่นใช่ไหม
มันสดชื่นทันทีเลยก็เลยเอ้ยพี่ยงจริงเหรอตอนแรกแกให้มาก็เอาวางไว้เฉยๆไม่ได้ทาน แต่มีความรู้สึกเอ๊ะเคยมารายการเราแล้วเต้นท่าล่างโอ้โหอายุปูนนั้นนะคุณแม่คิดดูดิแกห้าสิบเจ็ดแล้วนะพี่ยง
จะหกสิบแล้วนั่นน่ะ
จะหกสิบแล้วเราเต้นท่าล่างได้เรายังบอกอุ้ยพี่ยงทำไมยังทำได้เฮ้ยตัวนี้เลยน้องต้องทานเราเห็นอย่างนี้แล้วเออเราก็เอามาลองบ้างไม่ได้ลองคนเดียวนะให้แม่ลองด้วย แม่กินแล้วแม่บอกเออมันหลับสนิทดีอะเนี่ยเออไม่ต้องตื่นกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นค่อยชั่วเออเราก็เลยแบบเอองั้นงั้นงั้นทานต่อเนื่องดีกว่า
หลังจากที่พี่ฮายไปกินแล้วเนี่ยผลที่ได้รับกลับมาผลที่คุณแม่ได้รับกลับมาเป็นยังไง
หลับลึกคุณแม่หลับลึกแล้วก็
มันทำให้หลับสนิทได้
ใช่หลับสนิทจากที่เป็นคนที่ ไม่ดูด้วยวัยหรือเปล่านอนไม่ค่อยหลับ ตอนที่ยังไม่ได้ทานเป็นไปได้นะคุณแม่ขนาดเหนื่อยเหนื่อยนะอยากหลับนะแต่มันก็นอนไม่ค่อยหลับ
พอมันได้หลับ deep deep เนาะร่างกายมันก็จะสดชื่นอีกครั้ง
ใช่พอเราพักผ่อนพร้อมเลยนะคุณแม่พักผ่อนเต็มที่พร้อมที่เราจะลุยงานต่อไปบอกโปรกันเลยนะคะคุณแม่ขาถูกมากมารายการของเราบอกว่าถ้าใช้อาภาพรทองต้องถูกนะถ้าแพงไม่มีใครกล้าซื้อโปรของเราน่ารักมากต้องบอกเลยนะคะเนี่ยสี่กล่องคือหนึ่งชุด
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทถ้าซื้อสองชุดก็คือแปดกล่องจะได้อะไรบ้างในสองชุดนั้นกาแฟถั่งเช่าแล้วก็คอลลาเจนของคุณต้นตะการ
และ
และนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะองค์เทพทันใจได้ข่าวว่าคุณยิ่งยงไปมูเตลูถึงนู่นเลยค่ะคุณแม่เอามามอบให้กับทุกๆคนนะคะและถูกมากอย่างนี้เนี่ยเราสามารถซื้อให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ตามบ้านเราได้เลยที่อยู่ที่บ้านเราคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายโอ้ยสบายมากเพราะกล่องหนึ่งจะมีอยู่สามสิบเม็ดทานได้หนึ่งเดือน
หนึ่งกล่องเท่ากับหนึ่งเดือน
ใช่
ถ้าสี่กล่องคุณผู้ชมขา หนึ่งพัน บาทแค่นั้นเองก็คือรับประทานได้ถึงสี่เดือน
ทีเดียวนะคะแต่ไฮตอนทานครั้งแรกเนี่ยไฮจะทานเช้าแล้วก็ก่อนนอน แล้วพอรู้สึกว่าเออมันลงตัวแล้วทานไปได้สัก สามสี่ เดือนไฮทานครั้งละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเอง
ขอเบอร์ขอเบอร์ติดต่ออีกที
ขอเบอร์อีกทีแหละจ๊ะเบอร์นะจ๊ะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ แอล พี แปด แปด ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในใน product กลุ่มเหล่านี้เนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการเลือกต้องเลือกจากโรงงานที่ที่สามารถตรวจสอบได้มีอย.ด้วยที่พี่ฮายมานั่งยืนยันนี่นะหนวมบอกว่าเมื่อกี้หนวมเห็นเลยบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับรางวัลจากหลายที่
หลายที่เลย
จากที่ไหนบ้างคะ
คุณแม่ขาเขาได้รับการรับรองจากประเทศสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะและได้รับรางวัลสินค้ายอดขายดีจากงาน เอฟ ไอ Asia สองพันสิบเก้า และได้เครื่องหมายฮาลาลด้วย
ล่าสุดได้อะไรได้รางวัล
ได้เอาได้รางวัลล่าสุดอีกพี่ยงไปรับเองเลยนะคะสินค้ายอดขายดีจากวสันต์ประเภทเสริมอาหารเพื่อบำรุงสุขภาพ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะรางวัลอื้อ
มากมาย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสามารถตรวจสอบได้จริงๆเนี่ยนอกจากตามซื้อซื้อตามรายการคุณผู้ชมก็สามารถซื้อที่วัดสันได้ด้วย
ได้ต้องบอกเลยว่าคนในวงการทานเยอะมากเพราะพี่ยงพี่ยงนี่น่ารัก
พี่ยงแน่ๆ
พี่ยงแน่ๆแกแนะนำคนโน้นคนนี้ก็จะมีปอยฝ้ายมาลัยพรคุณจิ้งหรีดคุณมนสิทธิ์แล้วอีกเยอะแยะมากมายพ่อไวยพจน์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆแบบนี้ซื้อให้พ่อแม่เราทานก็ได้ปู่ย่าตายายก็ได้เนาะเป็นเป็นของฝากนะจ๊ะ
คุณผู้ชมค่ะอยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าโปรดีๆแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีบ่อยนักนะคะคุณผู้ชมลองคิดดูว่าหนึ่งชุดเนี่ยได้ถึงสี่กล่องด้วยกันถ้าสองชุดแปดกล่อง สองพัน บาทเท่านั้นเองใน สองพัน บาทได้อะไรบ้างคะ
ได้กาแฟถั่งเช่าแล้วก็ได้คอลลาเจนของคุณต้นตะการบำรุงข้อกระดูกแล้วก็ได้องค์เทพทันใจไปด้วยจ้า
นี่คุ้มที่สุดแล้วคุณผู้ชมค่ะซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อตอนนี้ในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นหมายเลขค่ะ
โทรมาเลยค่ะศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด แปด แปดหรือไม่งั้นก็ add ไลน์มาที่ แอล พี แปดแปด นะจ๊ะ
ลองดูค่ะลองติดตามพี่ฮายดูแล้วมาดูว่าเขาดูแลสุขภาพด้วยอะไรก็สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยโปรดีๆแบบนี้มีในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นจ้า
คำคมของเราวันนี้นะคะเขาบอกว่าเงินทองเป็นของนอกกายแต่ถ้าเงินหายอดตายได้เหมือนกันนะคุณ
วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะแม่เสียดายเพลงที่เปิดยิ่งใหญ่มากพวกเราสี่คนต้องลาไปก่อนนะคะพบกันจันทร์ถึงศุกร์นะคะบ่ายโมงสิบห้าช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน